วันนี้ธันวาจะไปไหนครับ
Another day
แล้วพี่เกลเหรออร่อยไหมธันวา
ก็ไป
อร่อย โอ้อันนี้เป็นเยลลี่ของพี่ธันวาใช่ไหมครับ
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีครับธันวา วันนี้ธันวาจะไปไหนครับ
Another day
แล้วพี่เกลเหรอ
ก็ไป เซเว่น
อ๋อไปรับพี่เกลแล้วก็ไปเซเว่นใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับพี่เกลลี่ที่โรงเรียนกันนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องธันวากับพี่เกลลี่เนี่ยแวะที่เซเว่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าพี่เกลลี่กับน้องธันวาจะซื้ออะไรใช่ไหมครับจะซื้ออะไรครับ
I don't know.
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลย นี่นะคะตอนนี้เราถึงโรงเรียนพี่เกลลี่แล้วนะคะเดี๋ยวเรารอเกลลี่ลงมานะคะ นี่ค่ะเกลลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างไปโรงเรียนคะ
อ้วนมากเลยแล้ววันนี้ก็ดีใจมาก
นี่วันนี้น้องมารับเลยนะวันนี้น้องตื่นมาแล้วก็มารับพี่เกลลี่เลยนะคะ
แม่ติโด
โอเคธันวาจะไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่น เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพี่เกลลี่กับน้องธันวาจะซื้ออะไรใช่ไหมธันวาจะซื้ออะไรครับ
ดู
ซื้ออะไร พี่ลูกอมโอเค นี่ตอนนี้ถึงเซเว่นแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะไปดูกันว่าธันวาจะซื้ออะไร
นี่มันบินเหรอแม่
นี่ธันวาถึงเซเว่นแล้วค่ะนี่ทุกคนเราได้ขนมแปลกๆมาด้วยนะคะขนมใหม่ๆจากเซเว่นนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะโอเคตอนนี้ธันวากำลังเลือกขนมอยู่นะคะ พี่เกลอยู่ไหนแล้วพี่เกลอ่ะ พี่เกลอยู่ไหนลูก
พี่เกียวมาเจอวันนี้
<laughs> เยลลี่อ๋อพี่เกลมาแล้วพี่เกลเอาอะไรคะ
น่ารัก
อ๋อที่ใส่ดินสอใช่ไหมคะลูก ไหนโอ้ยอยากกินนี่เหรอ M&M โอเคหยิบมาเลย นี่ธันวาเอาอะไรอีกครับลูก เอาไหนครับชี้เลย
เอาน้ำโค้กได้ไหมคะคุณ
โอเคได้เลยค่ะ อ้าวกลับมาจากโรงเรียนนะคะหาน้ำทาน เอา2 ขวดก็ได้ค่ะโอเคพี่เกลเอาน้ำแดงเหรอคะ
น้ำแดงค่ะอันนี้ให้คุณแม่
โอเค โอเค พี่วาได้แล้วครับ ได้แล้วครับลูกมา
เอาน้ำอะไรของเรานะ
โอเคปะไปจ่ายตังกัน
แป้งไปเต็มตะกร้า
ได้เต็มเลยใช่ไหมคะไป
แม่อยากกินไอศครีม
จ่ายตังจ่ายตัง
อยากกินอ่ะ
ฮะอ้าวไม่จ่ายตังค์แล้วนะ กินไอติมอีกเหรอ เอาไอติมมาไหน
อะไรไม่มีที่เราชอบนะ
อ๋อไม่ที่ธันวาชอบไม่มีได้แล้วค่ะขนมเต็มเลยไปขึ้นรถกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะทุกคนคือเยอะมากแล้วก็มีขนมมาใหม่จากเซเว่นด้วยนะคะนี่นะคะทุกคนได้มาแล้วไอติมนะคะที่น้องธันวาเลือกกับพี่เกลลี่นะคะนี่ได้ช้อนมาเลยทานบนรถเลยเดี๋ยวพอถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมที่เราซื้อมากันเนาะโอเคไหมคะโอเค อร่อยไหมธันวา อร่อย และแล้วตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมในถุงกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะมาโอเคตอนนี้เราก็มาถึงโต๊ะแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะนี่เลยทุกคนไม่รู้นะว่ามานานหรือยังแต่ว่าแม่เกดเพิ่งเห็นนะเราก็เลยอยากซื้อมาลองชิมนะคะขนมอันนี้นะคะทุกคนแล้วก็ที่เกลลี่ถือนะคะทุกคนนี่ ทุกคนมันเป็นจอยมัสเมโล่นะคะอันนี้มันสามารถแบบว่าทำให้ช็อกโกแลตมันร้อนเองได้นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบว่ามันก็มีน้ำร้อนในตัวใช่ไหมคะวิธีทำจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะทุกคน โอ้อันนี้เป็นเยลลี่ของพี่ธันวาใช่ไหมครับโอ้โหอันนี้ก็คือ
ใช่ กา
ปากกาลบได
เอ๊ะนั่นไง
้ เยลลี่ครับต่อไปอันนี้ก็ขนมน้องธันวานะคะทุกคนและนี่ค่ะทุกคน
อุ้ยเป็นข้าศูนย์
มันคือขนม ดาบพิฆาตอสูรอันนี้แม่เกดเห็นมานะ
สาหร่าย
มันจะเป็นแบบมีสองสีนะคะทุกคนสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะเป็นตัวอะไรอะลูกน้องเกล
น่าอันนี้เป็นเนซึโกะกับทันจิโร่ค่ะ
อ๋อนี่นะคะ มาเป็นคู่แบบนี้เลยแล้วก็จะมีนี่เลยแซนด์วิชนะคะมีขนมแล้วก็อันนี้ของธันวาใช่ไหมไปหยิบมาใช่ไหมครับโอ้โห แล้วก็จะมีน้ำนะคะแล้วก็จะมีขนมอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าขนมที่มันแบบแป๊บๆในปากนะคะทุกคนนี่เนาะ
มีแถมกระเป๋าให้ด้วย
ใช่ เป็นของรูปโดเรมอนนะคะอันนี้ค่ะทุกคนมันเป็นจุ๊บจุ๊บนะคะทุกคนแต่ว่ามันมีซอสมีแยมให้เราบีบด้วยเนี่ยพันมันมาใหม่นะคะแม่เกดก็เลยซื้อมานะอันนี้ก็เป็นของเกลลี่นะคะแล้วก็จะมีขนม นี่นะคะ โอเคและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดที่เราไปซื้อมาที่เซเว่นนะคะทุกคนวันนี้เราก็ไปรับน้องเกลลี่มาเรียบร้อยแล้วเนาะที่โรงเรียนนะคะทุกคนน้องธันวาครับสนุกไหมครับไปรับพี่เกลสนุกไหม สนุกได้ขนมด้วยอันนั้นของพี่เกลนะคะน้องธันวากินไม่ได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโอเค
แต่ฮะพี่เจล สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่เจล
บ๊ายบายโอเคค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่เจล
ได้เลย